ดูห้องตัวอย่างครับ สามสิบห้า ตารางเมตรนะ ที่ The Base Urban Rama 9 นะครับ เข้ามาโซนแรกก็จะเจอครัวนะครับ ครัวก็ได้เป็นเต็มเลยนะ อันนี้เป็นตู้รองเท้านะ อ่า ไม่ใช่ตู้รองเท้าบวกพวกเบเกอร์นะครับ เครื่องซักผ้าอยู่ฝั่งนี้ อ่า มีดีไซน์ที่แบบว่า เว้าไปเว้ามาเหมือนกันนะครับ ตู้เครื่องซักผ้า เอ้ย ตู้เย็นอยู่ฝั่งนี้ ไม่ใช่เครื่องซักผ้า แล้วห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลย ครัวได้เป็นครัวปิดนะครับ สามสิบห้า ตารางเมตร ก็เป็น layout แบบปรับปรุงนะครับ ผม โอเค ก็จะเป็น living dining นะครับ แล้วก็ฝั่งตู้ทีวีนะ ที่นี่ฝ้าเพดานสูง สองจุดห้าห้า เมตรนะครับ The Base ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะ ของทางแสนสิรินะครับ เป็นตัวกลางแหละ เรียกว่ากลางๆแล้วกันนะครับ สเปคก็กลางๆนะ แต่ที่นี่เขาจะเน้นสีแดงนะ สีแดงตั้งแต่ล็อบบี้แล้ว ตัวห้องตัวอย่างก็ใช้หินสีแดงๆด้วยเก๋ดีนะครับ ได้แอร์นะครับ แอร์ แอล จี เนาะ แล้วก็ครัวปิดก็ได้บานเลื่อนสามตอนนะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่ก็วางเตียงห้าฟุตเนาะ วางเตียงห้าฟุต เกือบจะชิดฝั่งหน้าต่างนะครับ อันนั้นเป็นระเบียงนะ เปิดออกไปได้ สเปคกระจกก็เป็นสามตอนนะครับ ระยะข้างเตียงก็เดินได้นะ ไม่ได้ชิดมาก แต่ก็ไม่ได้ห่างมากนะฮะ แต่ที่นี่คือเขาเน้นนะ เขาเน้นที่ทำเรื่องตู้เสื้อผ้านะครับ จะเห็นได้ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยยาวตั้งแต่นู่นนะ ตั้งแต่ตรงโต๊ะแต่งหน้านี่มาถึงข้างหัวเตียงเลยนะ สองเมตรกว่านะครับ ตู้เสื้อผ้า เป็นสัดส่วนที่เน้นตู้เสื้อผ้า เน้นการเก็บของนะครับ ดีนะ แล้วก็โต๊ะแต่งหน้าก็อยู่ปลายนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ เล่นสีแบบว่าสีแดง ทองแดง เออ มีความเก๋หินอ่อนสีแดงนะครับ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะเข้าได้สองทางครับ เข้าจากทางห้องนอนก็ได้ หรือเข้าจากทาง living room ก็ได้นะครับ ห้องน้ำก็ฝั่งหนึ่งล้างมือสุขภัณฑ์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น shower นะ มีบานกั้นปิดมาให้ shower king โอเค ก็เป็นห้องที่ผมว่า เออ สามสิบห้า ตารางเมตร เดี๋ยวนี้เขาจัดออกมาได้ลงตัวดีเนาะ ช่องแสงห้องนอนก็ไม่ต้องใหญ่มากเนาะแต่ติดม่านให้มันเต็มมันก็จะดูเต็มแล้ว นะครับ living ก็ สวยๆนะผมว่าสวยดี นะครับกระจกไม่ต้องใหญ่มากแต่ว่าเหมือนกันทำม่านให้เต็มเนาะ แล้วก็ detail การตกแต่งเขาก็แบบ สีแดงหมดเลยสวยดี ยัน prop เลยนะครับ prop ก็เป็นสีแดงหมดเลย หินอ่อนสีแดงม่านก็ไล่ ombre สีแดงโซฟาสีแดงพรมสีแดง เก้าอี้ก็ยังสีแดงขาทองแดงอ่า นี่ครัวนะโอเคประมาณนี้ layout ถือว่าน่าสนใจทีเดียว